สวัสดีครับผมแจ็คโออิชิครับ
สวัสดีค่ะแววตาค่ะ
มื้อนี้ก็ยามมื้อแลงพี่น้อง นี่แนวกินเด็ดๆเลยมื้อนี้ หนวดปลาหมึกยักษ์นี่คือหนวดปลาหมึกยักษ์ครับ ใหญ่ๆยาวๆทั้งยาวทั้งใหญ่
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
หนวดปลาหมึกเด้ แล้วก็มีหอยนางรมนี่นี่หอยนางรม
บ่เห็นดอก
นี่คือหอยนางรม แล้วก็มีแจ่วสูตรเด็ดครับ แจ่วเด็ดๆแซ่บๆพี่น้อง
โอ้โห
มามามา นำกันครับ คนคือกันหมดมัน
อื้อโอ้ยยุงกะหลายหลาย
อยู่กลางป่ามันมันนี่
เป็นไง
แซ่บอยู่ กรอบอยู่
อืม
ใส่หนวดปลาหมึกทำอ่ะ นี่เบิ้งคำยังไงตัวครับ อืม อืม
เป็นไง
อากาศครับ
ของข้อยก็แซ่บหอยคือแล้วมันกินง่าย
ปลาหมึกอ่อนยังไงเนี่ย
อืม
จิ้มน้ำจิ้มคำยังไง มันจะมันจะทำกัน ครับ สดเลยนะครับไง
หอยนางรมมันเป็นหยังนะ
อืม
กินแล้วมันเป็นหยังนะ
บ่ลุก กินแล้วเสียบ
<laughs> อ่ะปะ โอ้ยง่ายไหม แสดงว่าแซ่บอีหลี บ่เผ็ดก็แซ่บแล้วเหงื่อแตก อืม ตัวใหญ่ๆเฮ้อ
ใส่คำใหญ่ๆไปเลย แดงๆ
กินยังไงล่ะบัดนี้
บวมไหม
บ่หั่นมาให้กินเป็น
ครับด้วย
อืม
คุยอะไร
ซีดเลย อะ อืม
เอาเรื่องคุยให้กินเขา
ตัวมันจะอ่อนไหม
ใหญ่
อืม อืมจะบังไปละ
จับไป
อืม ถ้าละเอียดอยู่ตัวนี้
อย่าง
ปลาหมึก
กิน มันแซ่บ เบิ่งหนวดนี่รส เปรี้ยว ยังไงยาวๆ จำเลย
มันเป็นใส่ได้ไงเพราะสิไล่เขาเบิด ผักกาดจากสวนนี่นะ
เด็ดหลาย
กาดนี่เรียกว่าเป็นกาดเนี่ย
อร่อย
ไปแซ่บให้เบิ่งนี่
มันไม่ทัน คนมึงเป็นหลัด
มันสิยำบ่ได้ อืม คนละสีเลยปะ
เสือเขาดำ เสือเขาเหมือด
อ๋อ
แห้งแสบแห้งเผ็ดแห้งเผ็ดแห้งแสบ อืม ฝากช่องนะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกด subscribe ด้วยนะคะ กับช่อง
ไทบ้านนอก Channel หน่วยไม่ถ่ายเอง ปลาหมึกตัวผู้ได้นี่
ดูได้เนี่ย
มันมีหนวด
ผู้หญิงก็มีหนวด
หนวดบ่ใหญ่
ใหญ่เลยวะเนี่ย
สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าท่านไหนถูกใจก็อย่าลืมกด
กดแชร์ กด subscribe คือดูเลย
ไม่เลย เอาแซ่บๆพี่น้องครับใหญ่ๆไปแล้ว บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ